วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกันในสไตล์พอดแคสต์เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนอนแบบชิลๆแต่ได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และอวกาศ แต่ก่อนจะเริ่มเรื่องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
คอสมิกเว็บ โครงข่ายใหญ่ที่สุดของเอกภพ เมื่อมองลึกออกไปเกินขอบเขตของกาแล็กซีและซูเปอร์คลัสเตอร์ เราจะพบว่าจักรวาลไม่ได้กระจายตัวอย่างไร้ระเบียบ แต่เรียงร้อยกันเป็นลวดลายมหึมาคล้ายใยแมงมุมของเอกภพ ลวดลายนี้คือคอสมิกเว็บ โครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์รู้จัก เป็นโครงร่างที่กำหนดรูปแบบของจักรวาลตั้งแต่กำเนิดจนถึงปัจจุบัน คอสมิกเว็บประกอบด้วยเส้นใยสสาร ยาวมหาศาล เชื่อมโยงกาแล็กซีและกลุ่มกาแล็กซีเข้าด้วยกันเป็นสายยาว เส้นใยเหล่านี้ทอดตัวครอบคลุมระยะนับร้อยล้านปีแสง เป็นโครงข่ายรองรับการก่อตัวของโครงสร้างท้องฟ้าทั้งหมด ระหว่างเส้นใยคือบริเวณว่างขนาดใหญ่ พื้นที่ที่แทบไม่มีสสารอยู่เลย นักดาราศาสตร์เรียกบริเวณเหล่านี้ว่า voids ซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของลวดลายจักรวาล โครงสร้างนี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นแบบบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของแรงโน้มถ่วงที่สะสมมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ช่วงเวลาหลังบิ๊กแบงไม่กี่แสนปี เมื่อจักรวาลยังคงอยู่ในวัยเยาว์ สสารในยุคแรกเริ่มไม่ได้กระจายตัวเท่ากัน บางตำแหน่งมีความหนาแน่นมากกว่าส่วนอื่นเพียงเล็กน้อย ความไม่สม่ำเสมอนี้ทำให้แรงโน้มถ่วงเริ่มดึงสสารเข้าหากัน ก่อกำเนิดเป็นเส้นใยและปมของคอสมิกเว็บ เมื่อสสารรวมตัวกันมากขึ้น ปมหนาแน่นก็พัฒนาเป็นกลุ่มกาแล็กซีและซูเปอร์คลัสเตอร์ เส้นใยที่เชื่อมกันเป็นเส้นทางให้สสารไหลสู่จุดศูนย์กลาง ราวกับลำธารที่หล่อเลี้ยงทะเลสาบขนาดยักษ์ในอวกาศ ขณะเดียวกัน บริเวณที่มีสสารน้อยก็ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆ จนกลายเป็น void ที่แผ่กว้างเป็นโพรง ราวช่องว่างอันใหญ่โต พื้นที่เหล่านี้แทบไม่มีดาวหรือก๊าซหลงเหลือ เป็นความว่างเปล่าที่ตัดกันอย่างชัดเจนกับเส้นใยหนาแน่น โครงสร้างทั้งหมดนี้ขยายตัวตามการขยายตัวของเอกภพ ต่อให้จักรวาลโตขึ้น เส้นใยก็ยังคงรูปแบบสัดส่วนเดิม เพราะแรงโน้มถ่วงทำหน้าที่ดึงให้สสารยังคงเชื่อมโยงกัน สร้างความสมดุลระหว่างการขยายตัวและการยึดเหนี่ยว ปมใหญ่ของคอสมิกเว็บคือที่อยู่ของซูเปอร์คลัสเตอร์จำนวนมาก รวมถึงลานิอาเคอาซูเปอร์คลัสเตอร์ที่ทางช้างเผือกสังกัดอยู่ พื้นที่นี้เป็นเพียงจุดหนึ่งในโครงข่ายที่ยิ่งใหญ่เกินวัดค่า ทำให้เห็นว่าแม้แต่โครงสร้างขนาดยักษ์ก็ยังเล็ก เมื่อเทียบกับเอกภพทั้งหมด ลานิอาเคอาเองมีขนาดกว้างหลายร้อยล้านปีแสง แต่เมื่อมองระดับคอสมิกเว็บมันก็เพียงเป็นปมเล็กๆ ในเส้นใยอันไร้จุดสิ้นสุด สะท้อนความใหญ่โตเกินคาดของจักรวาลทั้งหมด เส้นใยของคอสมิกเว็บไม่ใช่เส้นคงที่ แต่มีการเคลื่อน ไหล และรวมตัวอย่างช้าๆ สสารเคลื่อนเข้าสู่ปมด้วยแรงโน้มถ่วง สร้างการเติบโตของกาแล็กซี่ และโครงสร้างใหม่อยู่เสมอ บริเวณเส้นใยจึงเป็นพื้นที่ที่กาแล็กซี่เกิดขึ้นได้ง่ายกว่า เพราะสสารมีความหนาแน่นและรวมตัวอยู่ตลอดเวลา ตรงข้าม Voids แทบไม่มีการก่อตัวของดาวเลย เป็นพื้นที่เงียบสงัดในระดับจักรวาล นักดาราศาสตร์ใช้กล้องโทรทรรศน์ และแบบจำลองคอมพิวเตอร์ เพื่อสร้างภาพคอสมิกเว็บจากข้อมูลจริง ผลลัพธ์คือแผนที่โครงสร้างของเอกภพในระดับที่ใหญ่ที่สุด เผยให้เห็นลวดลายใยแมงมุมอันน่าตื่นตะลึง ในระดับเล็กเราเห็นกาแล็กซี่เป็นจุดสว่างลอยอยู่ในความมืด แต่ในระดับใหญ่กาแล็กซี่เหล่านี้กลับเป็นเพียงเม็ดเล็กๆ อยู่ตามเส้นที่ทอดยาวของสสาร เชื่อมโยงกันเป็นโครงสร้างเดียวทั่วทั้งเอกภพ ความหนาแน่นของสสารในเส้นใยไม่เท่ากันทุกจุด มีทั้งที่เข้มข้นและเบาบาง เป็นความต่างที่ช่วยกำหนดรูปแบบการไหลของสสาร และเป็นพื้นฐานของวิวัฒนาการทางจักรวาลในระยะยาว การขยายตัวของเอกภพทำให้คอสมิกเว็บค่อยๆ ยืดออก แต่แรงโน้มถ่วงก็ยังคงดึงสสารเข้าหากัน สร้างสมดุลระหว่างการขยายตัวและการรวมตัว เป็นหนึ่งในจังหวะที่กำหนดโครงสร้างจักรวาลปัจจุบัน สสารมืดซึ่งมองไม่เห็นด้วยตา มีบทบาทสำคัญในการสร้างคอสมิกเว็บ มันทำหน้าที่เป็นแกนของเส้นใยและปมทั้งหมด เป็นโครงร่างที่สสารปกติเกาะตัวอยู่รอบๆ หากไม่มีสสารมืด โครงสร้างเหล่านี้อาจไม่เกิดขึ้นเลย จักรวาลอาจกระจายอย่างไร้แบบแผน แต่สสารมืดช่วยกำหนดลวดลายพื้นฐานให้จักรวาล สร้างเส้นทางที่สสารปกติจะไหลตามตลอดเวลา คอสมิกเว็บจึงเป็นเหมือนแผนที่ซ่อนอยู่ในอวกาศ กำหนดว่ากาแล็กซีจะก่อตัวที่ใด และเส้นทางของพลังงานและสสารจะเคลื่อนตัวอย่างไร เป็นแบบแผนที่มนุษย์เพิ่งเริ่มเข้าใจใน 2-3 ทศวรรษที่ผ่านมา เมื่อเวลาผ่านไปหลายพันล้านปี เส้นใยจะยิ่งขึ้นหนา และปมจะยิ่งแน่นขึ้น เพราะสสารยังคงไหลเข้าสู่จุดศูนย์กลางอย่างช้าๆ การเติบโตนี้คือวิวัฒนาการของจักรวาลในระดับมหภาค ในอีกหลายพันล้านปีข้างหน้า คอสมิกเว็บจะยังคงขยายตัวไปพร้อมกับเอกภพ แต่ความหนาแน่นของปมอาจเด่นชัดยิ่งขึ้น เป็นการขยายที่ไม่เคยหยุดลงแม้แต่ขณะเดียว Void เองก็จะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ว่างเปล่ามากขึ้นตามกาลเวลา จนกลายเป็นพื้นที่เกือบไร้สสารโดยสมบูรณ์ เป็นอีกด้านหนึ่งของความสมดุลจักรวาล การศึกษาคอสมิกเว็บช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจตำแหน่งของเราในเอกภพได้ดียิ่งขึ้น ว่าโลกและทางช้างเผือกอยู่ในโครงสร้างใด และเคลื่อนตัวไปตามกระแสจักรวาลอย่างไร มันยังช่วยอธิบายการก่อตัวของกาแล็กซีว่าทำไมบางพื้นที่จึงเต็มไปด้วยดาว ขณะที่อีกบางส่วนกลับว่างเปล่า เป็นผลจากลวดลายของคอสมิกเว็บที่คอยกำหนดทิศทาง ความเข้าใจนี้ยังเปิดทางสู่คำถามใหม่ เกี่ยวกับสสารมืด พลังงานมืด และการกำหนดเอกภพ เพราะลวดลายของคอสมิกเว็บสะท้อนเบื้องหลังของจักรวาล ตั้งแต่เสี้ยววินาทีแรกของการเกิดขึ้น ทุกครั้งที่เรามองภาพคอสมิกเว็บ เรากำลังมองเห็นประวัติศาสตร์ยาวนานนับหมื่นล้านปี เป็นเรื่องราวที่สลักอยู่ในโครงสร้างขนาดมหึมา บอกเล่าวิวัฒนาการของทุกสรรพสิ่งในเอกภพใบนี้ คอสมิกเว็บจึงเป็นเสมือนโครงสร้างพื้นฐานของจักรวาล เป็นลวดลายที่ซ่อนความมีระเบียบอยู่ภายในความกว้างใหญ่ เผยให้เห็นว่าทุกกาแล็กซี่ล้วนเชื่อมโยงถึงกัน และมนุษย์เองก็เป็นเพียงเสี้ยวเล็กของโครงข่ายอันไร้ขอบเขต โครงสร้างนี้เตือนให้เราตระหนักถึงความยิ่งใหญ่ของเอกภพที่เราอาศัยอยู่
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ สไตล์พอดแคสต์แบบนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน หรือคอมเมนต์มุมมองของเพื่อนๆมาได้ ทางเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ ที่คุณอาจไม่เคยรู้